เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆมีจบสวยอีกแล้วนะครับผม วันนี้เป็นรถตู้หัวจรวด LH 172ครับเพื่อนๆทำความสูงที่ 4 นิ้วครับผม ข้างหน้า 4 นิ้วข้างหลัง 5 นิ้วนะครับ4แล้วก็จบสวยๆเลยนะครับผมวันนี้ได้อะไรบ้างนะครับ วันนี้ได้ชุดยกเป็นคอมานะครับผม ชุดแหนบหลังเทิร์นบนเพลาครับ จัดองศาจัด ทรงให้อย่าง แจ๋วเลยนะครับ feeling ขับขี่ดีเยี่ยมนุ่มมากนะครับ ต้องบอกว่านุ่มมากๆนะครับ feeling ขับขี่เกาะถนนเป็นเยี่ยม ยางที่ใส่ได้ match แล้วก็ลงตัวเป็นยางเบอร์ 235/75 R16 นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆชมมิติรอบๆตัวรถกันเลยครับ วันนี้ มีจบสวยให้ต้อง ของสวยๆต้องรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูรอบๆตัวรถกันเลยครับว่าได้อะไรบ้างนะครับ สูตรเด็ดใหม่ล่าสุดอีกหนึ่งชุดนะครับ เป็นชุดคอม้านะครับสำหรับรถตู้ หัวจรวดครับเพื่อนๆมันแจ๋วอยู่แล้วนะครับ มุม camber นะครับ ตรงเป๊ะเลย การตั้งศูนย์และการขับขี่ดีเยี่ยมอ่ะดูเนื้องานกันเลยครับ นะครับ ชุดคอม้านะครับ กระทะเดิมสามารถใส่ได้เลยนะครับเพื่อนๆ เหลือเฟือเลยนะครับ นะครับ คอม้านี่หนามาก โช้คอัพ monotube Profender ครับ ดูข้างหลังกันต่อครับเพื่อนๆ แหนบเทิร์นบนเพลาครับ ชุดอะแดปเตอร์ประกบจูนเพลาขันล็อกแน่นเลยนะครับผม อะแดปเตอร์เพลากลางครับ ชุดกับ4ชุด4นิ้วนี้ต้องบอกเลยว่านุ่มมากๆนะครับเพื่อนๆ นะครับ ประกบตัวเพลาแบบขันน็อตอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องแก้ไขตัวรถเลย โอเค ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ เอาละครับเพื่อนๆรีวิวกันหน่อยนะครับวันนี้ชมของใหม่อีกแล้วนะครับเพื่อนๆเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่จัดให้สำหรับรถตู้หัวจรวดนะครับผม LH 112 LH 125 LH 184ครับเพื่อนๆ โดยเฉพาะจานเบรกใหญ่นะครับชุดนี้ เป็นชุดคอม้า ทำความสูงในระดับที่4นิ้วนะครับเพื่อนๆระดับความชันของปีกนกบนล่างปุ๊บเปิดของเขาจะตรงนะครับผมเป็นมุมองศาที่ดีเยี่ยมเลยความนุ่มนวลจะ soft ลงมาเหมือนรถ standard ชัดเจนเลยนะครับ ใหม่ล่าสุด เป็นชุดคอม้า handmade off-road ของเรานะครับวันนี้ ก็ต้องมีของดีก็ต้องรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะครับ คอม้านี่หนาเลยนะครับผม เดี๋ยวอีกสักพักก็จะลงพื้นแล้วครับผม ดูที่มุม camber นะครับ เลี้ยวล้อให้ตรงหน่อย แล้วล้อดึงไปทางซ้ายให้ตรงหน่อยนึง เลี้ยวซ้าย อ้าวไม่มีใครเลี้ยวให้เลย อ๋อโอเคเดี๋ยวไปขึ้นโอเคพอนะครับผม ติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับ <coughs> งานจับขันน็อตแล้วก็ประกอบเข้าไปเลยมุม camber ตรงเลยนะครับผมโอเค นะครับ เดี๋ยวดูเนื้องานกันฝั่งขวากันอีกครับเพื่อนๆนะครับเป็นงานน็อกดาวน์นะครับจับขันน็อตนะครับ ไม่ต้องดัดแปลงตัวรถครับเพื่อนๆความสูงไม่มากนะครับผม กำลังดีเลยนะครับ โอเคขอบคุณเพื่อนๆรับชมคลิปนี้ครับ เอาละครับรีวิวกันเพิ่มเติมกันอีกหน่อยนะครับเพื่อนๆตอนนี้ชุดยก คอม้าของรถตู้หัวจรวดนะครับ ทำความสูงที่4นิ้วครับเพื่อนๆงานมีอะไรบ้างนะครับ ชุดประกบเทิร์นเพลาครับเทคนิคของเขาก็คือก็จะได้ความสูงแบบมา ได้ความสูงความนุ่มนะครับผม สำหรับ นะครับงานจับขันน็อตเลยครับตอนนี้เก็บรายละเอียดลึกเลยโช้คที่ได้ครับเพื่อนๆ โช้คเป็น monotube ของ Profender ครับ งาน เน้นๆลงตัวแบบเท่ๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับชุดหน้าครับ ชุดหน้าก็คือมีตัวต่อเพลากลางด้วยครับ แล้วก็ชุดหลังก็คือประกบเทิร์นเพลาครับ นะครับ มาชมกันต่อครับเพื่อนๆตอน ฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับผม งานจับขันน็อตเช่นกันครับเพื่อนๆแบบว่า แข็งแรงเลยองศาเพลาดีเยี่ยมครับ นะครับชุดนี้4นิ้วจะสูงไม่มากนะครับความสูงจะ พอดีพอดีนะครับเพื่อนๆ มีชุดสายเบรกหลังนะครับ เพิ่ม ชุดหลังก็คือมีตัวต่อวาล์วเบรกอีกนะครับ จุดยึดสวยงามนะครับ งานรับประกันคุณภาพ ขอบคุณครับ ต่อกันเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ ชุดคอม้าที่เป็นระดับ 4 นิ้วนะครับ มันมีวิธีการไล่ลมเบรกด้วยนะครับ ก็ นะครับ หัวไล่ลมเบรกนี่ของเขาจะอยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆ 4 นิ้ว นะครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ ระดับ 4 นิ้วปุ๊บหัวไล่ลมเบรกจะอยู่ข้างล่างนะครับ ขั้นตอนคือต้องถอดฝักเบรกออกมานะครับเพื่อนๆแล้วก็ไล่ลม นะครับ ให้หัวไล่ลมเนี่ยหันไปอยู่ข้างบนนะครับ เหมือนตอนนี้ที่ทำอยู่นะครับ หัวไล่ลมจะหันขึ้นข้างบนครับเพื่อนๆ เอาไม่เห็นเลยไปไหนล่ะ
นี่ครับ
โอเคนะครับ ต้องหันขึ้นข้างบนนะครับชี้ให้ดูหน่อย
นี่ครับ
นะครับ ก็อันนี้เป็นเทคนิคพิเศษสำหรับชุดคอม้านะครับเพื่อนๆก็จะเป็น พอไล่ลมปุ๊บ หัวไล่ลมจะอยู่ข้างบนแล้วทีนี้ นะครับ พอไล่ลมลมก็จะหมดนะครับ ปัญหา เบรกก็ จะหายนะครับผม
บ๊ายบาย
โอเคสำหรับชุดคอม้าเทคนิคพิเศษของเรา แนะนำเพื่อนๆครับ